กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Likeเหตุ Stadium เช่นเคยครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับทั้งไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองครับ พบกันในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมครับสำหรับไทยลีกหนึ่งครับก็จะเป็น matchday ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ แล้วก็ไทยลีกสองก็จะเป็น matchday ที่ ยี่สิบแปด ครับผม ก่อนไปฟังสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับ เช่นเคยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนได้ง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับ เรามาดูผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับ คู่แรกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสาม คู่ถัดมาครับสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านพ่ายชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่าย บี จี ปทุมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ตามด้วยไทยลีกสองครับคู่แรกครับตราด เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายขอนแก่น เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสาม คู่ถัดมาครับสโมสรฟุตบอลราชประชาเปิดบ้านเอาชนะคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายลำพูนวอริเออร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับสโมสรฟุตบอลราชนาวีเปิดบ้านเสมอกับระยองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกเป็นไปดังต่อไปนี้ครับ เริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับ อันดับหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบแปด เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สี่สิบสาม เสีย สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบเจ็ด มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ สี่ ยิง สามสิบหก เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสาม มี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่สาม ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิง สามสิบเจ็ด เสีย ยี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเจ็ด มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สี่ครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบแปด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบสาม มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้าชลบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิง สี่สิบสี่ เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสาม มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่หกหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิง สามสิบสี่ เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่เจ็ดเมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ หก ยิง สามสิบห้า เสีย ยี่สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียบวก เจ็ด มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่แปดการท่าเรือ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบ ยิง สามสิบสี่ เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่เก้าขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สิบโปลิสเทโร เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ หก เสมอ สิบสอง แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบแปด เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี สามสิบ คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด พีทีประจวบ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบสอง ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบห้า มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบสาม นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบแปด เสีย สามสิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ด มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ สุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบสิบ มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบห้า สมุทรปราการซิตี้ แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สี่ เสมอ สิบ แพ้ สิบสอง ยิง ยี่สิบสอง เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ด มี ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับที่ สิบหก เชียงใหม่ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สิบเจ็ด ยิง ยี่สิบสาม เสีย สี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบยี่สิบหก มี สิบสี่ คะแนน ตามด้วยไทยลีก สอง ครับ อันดับหนึ่งครับ ตราด เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ยิง สี่สิบห้า เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเก้า มี ห้าสิบแปด คะแนน อันดับที่สอง ลำพูนวอริเออร์ แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ สี่ ยิง ห้าสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบหก คะแนน อันดับที่สาม สุโขทัย เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ยิง หกสิบสาม เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสอง มี ห้าสิบห้า คะแนน อันดับที่สี่ ชัยนาทฮอร์นบิล แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ หก ยิง สี่สิบหก เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบ มี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ห้า ลำปาง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบเอ็ด แพ้ ห้า ยิง ห้าสิบสาม เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสอง มี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หก เมืองกาญยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ แปด ยิง ห้าสิบเจ็ด เสีย สี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเอ็ด มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่เจ็ด แพร่ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด ยิง สี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสอง มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่แปด อุดรธานี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สิบ ยิง สี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก หนึ่ง มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่เก้า ระยอง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบหก เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สิบ นครปฐมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบ ยิง สามสิบสี่ เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบสอง มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด อยุธยายูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบ ยิง สามสิบห้า เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบแปด มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สิบสอง เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบ ยิง ยี่สิบแปด เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบแปด มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สิบสาม แกรนด์อนามันระนองยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ สิบ ยิง สามสิบสอง เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียลบแปด มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบสี่ เชียงใหม่ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม ยิง สามสิบสอง เสีย สี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบสิบ มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบห้า สโมสรฟุตบอลราชประชา แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ ห้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบสอง ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบสิบ มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่สิบหก คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า ยิง สามสิบเก้า เสีย ห้าสิบแปด ผลต่างประตูได้เสียลบสิบเก้า มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด ขอนแก่น เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ สิบหก ยิง สามสิบ เสีย ห้าสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบยี่สิบสอง มี ยี่สิบ คะแนน และอันดับที่สิบแปด สโมสรฟุตบอลราชนาวี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ ยี่สิบสอง ยิง ยี่สิบ เสีย ห้าสิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบสามสิบหก มี แปด คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งครับเอ่อสำหรับคู่บิ๊กแมตช์ครับผมบุรีรัมย์ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ครับต้องยืดเยื้อกันไปอีกครับผมก็ เป็น บี จี ปทุมครับที่สามารถเก็บสามคะแนนลดระยะห่างทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังต้องพึ่งอีกหกแต้มเป็นอย่างน้อยครับผมเป็นการคว้าแชมป์ไทยลีกอย่างเป็นทางการอีกต่อไปครับแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือไทยลีกสองครับตอนนี้ครับอันดับหนึ่ง สอง สามครับผมห่างกันแค่สามแต้มครับระหว่างอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสามครับอันดับหนึ่งมีห้าสิบแปดคะแนนอันดับสามสุโขทัยมีห้าสิบห้าคะแนนครับแล้วก็อันดับสองลำพูนวอริเออร์มีห้าสิบหกคะแนนซึ่งยังเหลือการแข่งขันอีกหกนัดครับให้เก็บแต้มกันครับผม สำหรับตราดครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับอีกหกนัดที่เหลือครับเพราะว่าลำพูนกับสุโขทัยพร้อมจะแซงได้ตลอดเวลาครับผมแล้วยิ่งมาดูประตูได้เสียครับทั้งอันดับหนึ่ง สอง สามครับ ประตูได้เสียนี่ถือว่าบวกห่างกันนิดเดียวครับโดยอันดับหนึ่งครับตราดบวกสิบเก้าอันดับสองลำพูนบวกยี่สิบสามแล้วก็อันดับสามสุโขทัยบวกยี่สิบสองครับผมตอนนี้ทั้งสามทีมไม่ได้ลุ้นแค่ขึ้นไทยลีกหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้คือลุ้นถึงแชมป์กันเลยทีเดียวครับทั้งลำพูนแล้วก็สุโขทัย ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามทีมครับได้ขึ้นไทยลีกหนึ่งครับสมกับ ผลงานที่ทำมานะครับผม สำหรับไทยลีกสองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมทีมที่ได้อันดับหนึ่งและอันดับสองครับผมจะเลื่อนขึ้นไทยลีกหนึ่งอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็อันดับสามครับผมต้องมาแข่งเพย์ออฟกับอันดับสี่ ห้า และก็หกครับผมเพื่อ ชิงตั๋วใบสุดท้ายขึ้นไทยลีกหนึ่งครับ ก็รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนครับก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ครับผมเพื่อสนับสนุนการทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ